คำว่าคันธะ รสะ และโผฏฐัพพะนั้นมีอย่างละเท่าไหร่ คืออะไรบ้าง แสดงพร้อมความหมายของแต่ละอย่าง คันธะมีสี่อย่างคือ หนึ่ง ศีละคันโท หมายถึงสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สอง สมาธิคันโท หมายถึงสัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ สาม ปัญญาคันโท หมายถึงสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ คันธะสามอย่างนี้หมายถึงอาการฟุ้งกระจายแผ่ไปของศีลคุณ สมาธิคุณ ปัญญาคุณ ซึ่งแผ่กระจายไปได้ทั้งทวนลมและตามลมไม่มีจำกัดขอบเขต สี่ อายตนะคันโท หมายถึงคันธารมณ์คือกลิ่นต่างๆ ทั้งดีและไม่ดี แผ่ไปได้เฉพาะตามลมเท่านั้น รสะมีสี่อย่างคือ หนึ่ง ธรรมรสะ หมายถึงธรรมที่เป็นเหตุคือ กุศลธรรม อกุศลธรรมได้แก่ มัคคจิต ตุปะปาตุปบาทสี่ โลกียกุศลจิตสิบเจ็ด อกุศลจิตสิบสอง คำว่าธรรม หมายถึงสิ่งที่เป็นตัวเหตุ สอง อัตถรสะ หมายถึงธรรมที่เป็นผลของกุศลธรรม อกุศลธรรมได้แก่ ผลจิตตุปาท ตุปาทสี่ โลกียวิบาก โลกียวิบากจิตสามสิบสอง คำว่าอัต หมายถึงสิ่งที่เป็นตัวผล สาม วิมุตติรสะ หมายถึงรสแห่งความหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาทั้งปวง ได้แก่พระนิพพานซึ่งเป็นรสอันเลิศกว่ารสทั้งปวง สี่ อายตนะ รสะได้แก่รสารมณ์หมายถึงรสต่างๆ ซึ่งเมื่อประมวลรสต่างๆทั้งสิ้น แล้วได้หกรสด้วยกันคือ หนึ่ง อิมพีละ รสเปรี้ยว สอง มธุระ รสหวาน สาม โสนิกะ รสเค็ม สี่ กุตกะกะ กะตุกะ <laughs> รสเผ็ด ติตะ ติตะ รสขม กาสาวะ รสฝาด โผฏฐัพพารมณ์มีสามอย่างคือ ปฐวีโผฏฐัพพารมณ์ได้แก่ความอ่อน หรือความแข็ง สอง เตโชโผฏฐัพพารมณ์ได้แก่ความร้อนหรือความเย็น สาม วาโยโผฏฐัพพารมณ์ได้แก่ความหย่อนหรือความเคร่งตึง ในโผฏฐัพพารมณ์นั้นต้องมีอารมณ์ทั้งสามนี้รวมอยู่ด้วยเสมอแยกจากกันไม่ได้ ลักษณะพิเศษของโผฏฐัพพารมณ์ทั้งสามอย่างนี้จึงไม่มีโดยเฉพาะอาศัยลักษณะพิเศษของมหาภูตรูปสามดังกล่าวมาแล้วนั่นเองเป็นตัวกำหนดรู้สภาวะ